นี่นะครับเนี่ย เข้าห้องมาแล้วนะฮะเป็นห้องแบบล็อกไม้นะฮะ เป็นท่อนสูงนะฮะ มีรองเท้าให้เปลี่ยนนะฮะ เข้าไปเลยนะครับ มีที่แขวนด้วยแขวนเสื้อผ้า มีกระดิ่งนะฮะ เข้าไปกันนะฮะ นี่ก็เป็นห้องรับแขก มี เชิงโคมไฟด้วย โคมไฟระยะนะครับ มีห้องครัวนะครับ น่าอยู่มากครับ เป็นไม้บ้านท่อนสูงนะฮะเป็นบ้านท่อนสูงนะเห็นไหม นี่ห้องนอนนะฮะ นี่เป็น อันนี้นอนได้นี่เป็นห้องประชุมนะแบบญี่ปุ่นนะฮะ ถ้ามีฟูกให้นอนด้วย นะ เป็นส่วนตัว เตาผิงนะฮะ ไม่เอาไปดูห้องน้ำกันดีกว่า เป็นส่วนตัว